กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Junebiko Shop ร้านรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact ถังซาน นิโนคุนิ และเกมอื่นๆอีกมากมายครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อไปที่เพจ Facebook ผ่านทางลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยนะครับ เปิดตัวกันไปได้สักพักแล้วนะครับสำหรับเกมน้องใหม่จากค่าย HoYoverse อย่างเกม Zenless Zone Zero หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า ZZZ หรือภาษาไทยก็ ZZZ นั่นแหละนะ ต้องบอกเลยนะครับว่าเกมเกมนี้เนี่ยมีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะ โดยตัวอย่างที่ทางตัวเกมได้ปล่อยออกมานั้นครับแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเกม ZZZ เนี่ยเป็นรูปแบบเกม Action RPG ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับคล้ายๆกับเกมรุ่นพี่อย่าง Honkai Impact Third เลย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าตัวเกมนั้นจะได้รับการต่อยอดมาจากตัวเกมรุ่นพี่อย่าง Honkai มาอีกทีนะครับ ดูจากสไตล์ play แล้วก็ลักษณะเกมแล้วเนาะ เนื้อเรื่องของตัวเกมครับจะเป็นเรื่องราวจากเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่ที่ได้เกิดขึ้น เหล่ามวลมนุษย์นั้นเรียกเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่า Hollow เหตุการณ์ Hollow ครับเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติระดับภัยพิบัติวันสิ้นโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งเมื่อเกิดปรากฏการณ์ Hollow ขึ้นมานั้น บริเวณที่เกิดเหตุจะมีมิติทรงกลมประหลาดขนาดมหึมาปรากฏขึ้น และขยายตัวออกไปเรื่อยๆครับซึ่งภายใน Hollow นั้นจะมีความยุ่งเหยิงอย่างมาก ทั้งในเรื่องของกาลเวลา สสาร และสภาพอากาศภายใน ไม่เพียงเท่านั้นครับ ภายใน Hollow นั้นยังมีสิ่งมีชีวิตประหลาดจากต่างมิติปรากฏตัวขึ้น และพร้อมเข้าทำร้ายผู้คนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งพวกเรานั้นจะเรียกสิ่งมีชีวิตต่างมิติพวกนั้นว่า Ethereal แต่อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้ว่าเราจะสามารถหลบเลี่ยงเหล่าสัตว์ประหลาดเหล่านั้นมาได้เนี่ย การที่มนุษย์ปกติธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยครับไปอยู่ใน Hollow นานจนเกินไป ก็อาจทำให้เกิดการกลายพันธุ์ขึ้น ซึ่งไอการกลายพันธุ์นี้นั้นเนี่ยก็จะทำให้เหล่ามนุษย์คนนั้นเริ่มมีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป และค่อยๆสูญเสียสติสัมปชัญญะไปในที่สุดครับ ปรากฏการณ์ Hollow นั้นเกือบที่จะทำลายล้างเหล่ามวลมนุษยชาติไปครับ แต่ก็ได้มีกลุ่มคนที่ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ และในที่สุดด้วยความพยายามมากมาย พวกเขาก็สามารถเข้าไปสำรวจใน Hollow ได้สำเร็จ ซึ่งจากการสำรวจครับ พวกเขาก็ได้พบเข้ากับทรัพยากรที่สามารถให้พลังงานได้อย่างมหาศาล ซึ่งมันมีชื่อเรียกว่าอีเทอร์ และเมื่อเป็นดังนั้นครับ กลุ่มมนุษย์ที่หลงเหลืออยู่ ก็ได้ใช้พลังงานที่ได้จากอีเทอร์ สร้างอารยธรรมแห่งสุดท้ายของมวลมนุษย์ขึ้นมา โดยมีชื่อเรียกว่า New Eridu ซึ่งเมืองเมืองนี้ครับเป็นเมืองที่รวบรวมวัฒนธรรมของเหล่ามนุษย์ที่รอดชีวิตเอาไว้ในที่ที่เดียวกัน อีกทั้งมันยังเป็นเหมือนกับความหวังแห่งสุดท้ายของเหล่ามวลมนุษย์ แต่เมื่อมนุษย์ครับมาอยู่รวมกลุ่มกัน แน่นอนครับว่ามันต้องมีปัญหาตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการขัดแย้งทางด้านผลประโยชน์ เรื่องราวของพวกนอกกฎหมาย และอื่นๆ อีกมากมาย ดังนั้นครับภายใน New Eridu จึงเต็มไปด้วยกลุ่มต่างๆ อาทิเช่น กลุ่ม Hollow Investigative Association หรือก็คือสมาคมสืบสวนสอบสวน Hollow นั่นเองครับ โดยจากการคาดเดาของผมนะครับ เดาจากชื่อนะ ผมคิดว่านี่เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่คล้ายๆตำรวจที่คอยดูแลความสงบเรียบร้อยใน New Eridu นะ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็น Hollow Rider กลุ่มแก๊งที่หาผลประโยชน์และหารายได้จากการเข้าไปในมิติ Hollow นั่นเองครับ ถัดต่อมาครับจะเป็นกลุ่ม Ethereal ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่สามารถระบุตัวตนหรือที่มาที่ไปของพวกเขาได้ครับ สุดท้ายก็คือ Proxy ผู้นำทางในมิติ Hollow โดยที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ พวกเขาทั้งหมดล้วนแล้วแต่อยู่ใน New Eridu ครับ มันจึงทำให้มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นในเมืองสุดท้ายของมวลมนุษย์แห่งนี้ เบื้องต้นนั้นตัวของเราจะได้รับบทเป็น Proxy ผู้นำทางในมิติ Hollow นั่นเองครับ โดยจาก setting ของเนื้อเรื่องนั้นเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับ เนื่องจากจุดเด่นของทางค่าย HoYoverse นั้นก็คือการเรียบเรียงเนื้อเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเอกลักษณ์ ประกอบกับ gameplay ที่ดูเหมือนว่าจะอัปเกรดมาจาก Honkai Impact Third อย่างมากนะครับ องค์ประกอบเหล่านี้นั่นเองที่ทำให้ผมคิดว่ามันดูน่าสนใจเป็นอย่างมากนะสำหรับวันเปิดอย่างเป็นทางการของตัวเกมเนี่ยก็ยังไม่ได้มีระบุเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งหากเพื่อนๆคนใดสนใจที่จะไปลงทะเบียนสมัครล่วงหน้าเนี่ยหรือไปลุ้นนะครับว่าเฮ้ยเราจะได้เล่น beta ไหมเนี่ยก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของ Zenless Zone Zero ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description แล้วกันนะ ซึ่งหากเนื้อเรื่องของ CCC มีการอัปเดตหรือมีการเคลื่อนไหวอะไรอีก ผมก็จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมเป็นคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับ ในตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยก็มีการปล่อยตัวละครออกมาแล้วมากมายนะครับ ซึ่งวิธีการปล่อยของทางค่ายก็คือปล่อยออกมาใน Twitter แล้วก็ปล่อยออกมาผ่านหน้าเว็บนะครับ เป็น art เป็นตัวละครออกมานะ ใครที่สนใจอยากจะอ่านเนื้อเรื่องเบื้องต้นก็สามารถไปตามดูกันได้ครับ โอเคครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเกม CCC ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้ยังไง ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ